ค่ะวันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำหมูผัดตะไคร้ผัดยังไงให้มันแบบว่าเฮ้ยมีความหอมมีความแซ่บมีรสชาติจัดจ้านกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆแบบว่าหืมอร่อยแบบเต็มตื่นอะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะกานจะใช้เป็นหมูติดมันค่ะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ สามถึงสี่ ขีดนะคะเตรียมไว้ค่ะเครื่องนะกระเทียมไทยหนึ่งหัวพริกจินดาสีแดง เจ็ดแปด เม็ดใช้ตะไคร้สองต้นพริกไทยหนึ่งช้อนชาโขลกทุกอย่างรวมกันก็จะได้เป็นเครื่องตัวนี้ออกมาใส่ตะไคร้หั่นซอยแล้วแต่ความชอบอันนี้การซอยต้นเล็กๆใส่ไปสักประมาณ สองสาม ต้นใบมะกรูดค่ะหั่นฝอยแบบนี้วัตถุดิบนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะไปค่ะลงมือผัดกันจ้าเอามาเดี๋ยวกานจะมาชวนทำน้ำซอสเนาะกานจะใส่น้ำตาลนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนชาการก็จะใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนซอสหอยนางรมประมาณสองช้อน น้ำเปล่าหรือน้ำล้างครกก็ได้นะ เนี่ยประมาณสามช้อน เราก็จะได้น้ำซอสผัดนะแบบง่ายๆ ไปค่ะลงมือผัดกันค่ะก่อนอื่นนะตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันเครื่องที่โขลกไว้นะมีกระเทียมมีพริกแล้วก็มีพริกไทยแล้วก็ตะไคร้ อ้าวเครื่องที่เราผัดนะคะหอมส่งกลิ่นดีเลยกลิ่นโชยได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาหมูค่ะใส่ลงไป ผัดค่ะ เติมน้ำล้างครกสักเล็กน้อยเพื่อให้ผัดง่ายขึ้น อ่าเนี่ย ผัดจ้า อ่าหมูสุกนะสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ น้ำซอสที่เราทำไว้นะคะ เทราดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ เราสามารถแต่งสีนะซีอิ๊วดำค่ะ เล็กน้อยได้ เพื่อแต่งสีให้สีแบบเออมันดูน่ากินเห็นไหมมันก็จะเข้มขึ้นมา อืมใดๆนั้นคือหอมมาก หมูสุกแล้วนะเราก็จะมาชิมรสชาติกัน อืมได้เลยได้เลย อ่าประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะเราก็ใส่ใบมะกรูดค่ะตะไคร้ค่ะอันนี้มากน้อยตามความชอบเลยนะตะไคร้ซอย นี่ บอกเลยค่ะข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ อร่อยกันแบบว่าลืมอิ่มแล้ว นี่ประมาณนี้ค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า ไข่ดาวมา สองสาม ฟองเนาะล้อมวงนั่งกินข้าวกันค่ะกับเมนูบ้านๆเมนูนี้ค่ะหมูผัดตะไคร้ค่ะแบบง่ายๆนะคะอีกหนึ่งจานค่ะที่ไม่ได้ทำกินนานมากแล้วพอเวลาจะทำกินก็นึกถึงทุกคนเอามาแบ่งปันกันค่ะเอาไว้เป็นแนวทางในการทำกันนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วยนะคะคลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆนะคะพร้อมแบ่งปันแบบนี้ค่ะ ติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า